สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา test ระบบกันครับ อันนี้เป็นตู้แช่ ตู้แช่สลัดบาร์นะฮะ ทำความเย็นโดยระบบมีคอมเพรสเซอร์ทำความเย็นนะครับ อันนี้ก็เพิ่งติดตั้งคอมเพรสเซอร์เสร็จครับวันนี้ สองชุดเลยนะ พอดีถาดมีสองช่องครับ อันนี้เรามาดูกันครับว่า อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไปประมาณสัก ยี่สิบนาทีจะได้ครับ วันนี้ก็อากาศร้อนหน่อย แล้วเสื้อมาปิดไปก่อน มาดูความเย็นที่ได้ครับ ก็เริ่มมีน้ำแข็งเกาะข้างผนังตู้แล้วนะฮะ เนื่องจากเป็นตู้ลักษณะเป็นตู้โอเพ่นครับ การทำความเย็นก็จะช้าหน่อยนะเพราะอากาศค่อนข้างร้อน ก็เริ่มมีน้ำแข็ง ขึ้นมาแล้วฮะ โอเค เริ่มมีน้ำแข็งเกาะนิดนึงนะ มาดูช่องนี้มั่งครับ ช่องนี้ก็เริ่มมีเหมือนกันครับนี่ผ่านไปยี่สิบนาทีครับ โดยประมาณนะฮะอันนี้ ก็เริ่มเย็นแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์สลัดบาร์ครับสแตนเลสเป็นงานสั่งทำอีกชิ้นหนึ่งครับจากทางร้านของเรา ชอชัยโยเครื่องครัวสแตนเลสนะฮะ อันนี้ก็เป็นแผง หน้ากากคอมเพรสเซอร์ครับ มีไฟปิดเปิดโชว์สถานะ มีเทอร์โมสตัทนะฮะเป็นแบบลูกบิดนะฮะ ไม่ได้แบบดิจิตอลนะครับ โอเค คอมเพรสเซอร์ก็เป็นของกุลธรครับ เป็นของบริษัทกุลธร ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ครับมีอยู่สองฝั่ง มีล้อเคลื่อนย้ายได้สะดวกครับ มาดูฝั่งด้านนี้กันบ้าง ก็เริ่มมีแล้วครับ มีน้ำแข็งเกาะแล้ววันนี้อากาศร้อนมากครับ ถ้าเป็นตู้ลักษณะปิด มันน่าจะฉ่ำแล้วครับ อันนี้อากาศร้อนมาก โอเคครับเบื้องต้นก็ เป็นการรีวิวให้ส่งงานให้ลูกค้าดูครับ โอเค โอเคครับ ปิดไว้ก่อน โอเคครับอันนี้ก็จะ test ระบบจนถึงตอนเย็นนั่นนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค โอเคคลิปนี้ก็ขอแนะนำสินค้า ชุดเคาน์เตอร์สลัดบาร์ มีระบบทำความเย็น นะฮะคอมเพรสเซอร์สองตัว ครับ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ